เดินหน้าสร้างธุรกิจให้กับตนเองอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับนักแสดงแล้วก็ผู้จัดละครชื่อดังอย่างคุณหนิง-ปณิตา ที่ล่าสุดนะคะได้มาจับมือกับบริษัท ดับเบิลยู แอล สามสามสาม จำกัด จัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ดี ที เค Chlorophyll Plus ในคอนเซปต์นะคะ Green Attract Wealth นะคะเขียวเหนี่ยวทรัพย์ พร้อมเปิดตัว สอง พรีเซนเตอร์คนดังนะคะอย่างแพทย์หญิงของขวัญแล้วก็น้องฉัตร-ฉัตรชัย อีกทั้งยังถือเป็นการเปิดตัวคุณหนิง-ปณิตานะคะในฐานะของ CEO ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดี ที เค คลอโรฟิลล์ พลัส อย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา โดยมีบิ๊กเซอร์ไพรส์นะคะจากพระเอกหนุ่มชื่อดังเข้ม-หัสวีร์ที่มาร่วมยินดีกับพี่สาวคนสนิทนะคะนอกจากนั้นภายในงานยังได้จัดให้มีกิจกรรมความสนุกแบบจัดเต็มนะคะโดยโชว์สุดเซอร์ไพรส์จากดีเจสาวสวยสุดเซ็กซี่ดีเจฟักแฟงนะคะณบาซิลิกาโซนนะคะโพธาลัยเลเซอร์พาร์คอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็วันนี้ก็เรียกว่าเป็นการเปิดตัวอีกผลิตภัณฑ์หนึ่ง ก็ต้องทำงานกันเยอะๆนิดนึงนะคะช่วงนี้
ครับ
<laughs> ก็ต้องบอกว่าขอบคุณแบบว่า ซี อี โอ ร่วมทุกๆคนที่แบบว่าช่วยกันสนับสนุนให้หนิงได้แบบทำทำในงานในธุรกิจอีกหลายๆ อีกหลายๆ part ของหนิงได้ ได้ได้เดินหน้าไปเรื่อยๆ ซึ่งซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ที่เราใส่ใจมากๆ เราอยากให้ทุกคนที่แบบหนิงเชื่อว่าทุกคนไม่มีใครกินอาหารเสริมแค่ตัวเดียว ทุกคนกินอาหารเสริมเยอะมาก
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าบางทีการกินอาหารเสริมเราให้มันเห็นผลนะ มันต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอะล้างต้องคลีนร่างกาย
ต้องคลีนร่างกายก่อน
ล้างร่างกายให้แบบว่ามันสะอาดเพื่อจะรับอาหารเสริมหลายๆตัว แล้วบางทีด้วยอาหารการกินด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ย บางทีมันสิ่งตกค้างที่มันอยู่ในร่างกายเราเนอะบวกกับความเครียดบวกกับอะไรหลายๆอย่างมันก็ส่งผลความ
ถูกต้องเครียดเหรอครับ
มีความเครียดเหรอ
ก็
อ๋อ
นั่นแหละ มันก็เลยทำมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเออทำไมทำไมถึงเป็นตัวแบบว่าตัวนี้เพราะจริงๆ
อ่า
อย่างเวลาเราเราจะทำผลิตภัณฑ์อะไรสักตัวหนึ่งอะเราอยากให้ทุกอย่างมันมาจากตัวเรา แล้วก็ให้คนที่เขาได้เอาไปใช้ ได้เอาไปรับประทานเห็นผลจริงๆ ตัวนี้คุย
เป็นปี
ตัวนี้คุยกันปีสองปีกว่าจะก่ว่ากว่าจะจบสูตรเนอะพิรดา
ใช
นี่ก็ทางพิรดาพิรดาก็จะดูแลในเรื่องของสูตรด็อกเตอร์ก็จะดูแลในเรื่องของทั้งหมดเขาก็จะว่าหนิงกันว่าทำงานกับใครก็หนิงว่าหนิงเรื่องมากสุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ เยอะนิดนึง
อันนี้ confirm อันนี้
เยอะนิด
คอน confirm ความเยอะนิดนึงค่ะสำหรับแม่ต้องเป๊ะ
confirm
ต้องเยอะ ต้องเวอร์นิดนึง
ส่วนผสมเยอะมากแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นเป็นเป็นตัวเป็นตัวดีท็อกซ์ล้างร่างกายที่ใส่ส่วนผสมเยอะที่สุดในท้องตลาดเลยก็ว่าได้
ใช่ ใช
ถูก่ต้อง
คือถ้าจะเป็นคลอโรฟิลแบบว่าที่ตามท้องตลาดมีพี่นิ้งบอกไม่ทำ อ่า ถ้าเกิดจะทำต้องเป็นคลอโรฟิลที่แบบว่าดีที่สุดนะตอนนี้ อ่า แล้วก็อย่างที่บอกว่าส่วนผสมทุกอย่างคือแบบคัดแล้วคัดอีก
ค่ะ ใช่
มากกว่าดีท็อกทั่วไป มากกว่าดีท็อกลำไส้
ใช่
เพราะตัวนี้ช่วยดีท็อกเลือด ดีท็อกตับ แล้วก็ดีท็อกลำไส้
ใช่
เลือดดี ตับดี ใช่ป่ะคะ
ใช่
ลำไส้ดี ผิวก็สวย
ต้อง
สุขภาพก็ดีค่ะ
อ่านั่นแหละ
นะครับ
ก็เดี๋ยวฝากเดี๋ยวนี้จะแจกให้ทุกๆคนได้ลองทานกันด้วยนะคะ เพื่อจะตกเบ็ดให้ทุกคนมาอุดหนุนค่ะ
ทดลองก่อนแล้วให้มาซื้อต่อ
อ่า กินได้ทุกวันแล้วก็แบบว่าเรารู้อยู่แล้วไงว่าการที่เราดื่มน้ำอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
เรียนมาว่าต้องดื่มน้ำให้ได้วันละแปดแก้วนะ ถึงจะมีประโยชน์
ใช่ แล้วก็ต้องดื่ม
แต่จะดีกว่าไหม
เนอะว่าน้ำที่เราดื่มทุกวันอ่ะมันจะมีมันจะมีวิตามิน แล้วก็มีมีสิ่งที่เป็นประโยชน์กับร่างกายซึ่งทุกวันนี้เอาจริงๆนะหนิงเองอ่ะเป็นคนที่ตอนนี้ถ้าดื่มน้ำเปล่าๆก็จะรู้สึกว่าไม่ไม่อร่อยละก็ก็คือ
ใช่ ไม่สดชื่น
ถูกต้อง
จะติดในการดื่มดื่มน้ำอันนี้เลย
ถูกต้องเพราะว่าวันนั้นไปแต่งหน้าด้วยกัน แล้วก็ถามพี่หนิงว่า เอ้ย อันนี้กระบอกน้ำอะไร แล้วพี่หนิงก็เปิดมาบอกว่าเป็นแบบว่าคลอโรฟิลตัวนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
ซึ่งเราก็จะเป็นคนที่แบบว่าอยู่ใน moment ที่เขาตั้งแต่คัดเลือกสารสกัด
อ่า
แล้วก็เรื่องความเยอะของพี่หนิงคือเยอะจริงๆ
ไอจะซีเรียสยังไงบ้างค่ะ
อันนี้คือ confirm เลยเพราะว่าถ้าถ้าที่รู้กันนะก่อนก่อนเราจะเจอกันเนี่ยคือคุณแม่ก็จะมีความสกรีนหลายอย่างมาก คือพี่หนิงจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจอะไรง่ายๆ แต่ถ้าเกิดเขาเปิดใจแล้วแสดงว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด
ใช
ใช่ ถ้าแม่ทำต้องดีที่สุด
่
ก็เลยได้พรีเซนเตอร์เลย
ใช่เลยได้พรีเซนเตอร์เลยลูก
ทุกวัน
ลูกรักแม
ทุกวันนี้
่
คือทุกวันทุกวันเนี้ยแทบจะแบบอย่างที่บอกว่าเวลาเราทำอะไรอ่ะมันมันเราก็จะเหมือนคนคนที่สนิทกับเราอ่ะก็จะรู้ว่ายังไงแล้วเวลาเวลาสิ่งที่มันดีอ่ะหนิงว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอ่ะจะยืนยันสิ่งนั้นอะออกไปให้ดีที่สุด และนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบเขาก็เป็นคนที่ทำธุรกิจ
ใช่ครับ
โอ้โหก็เรียกว่าเป็นเป็นช่างแต่งหน้าที่ปังสุดในในวงการบันเทิงเราก็ว่าได้อ่ะพูดว่าธุรกิจเขาแบบ
จริงๆใช่ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ก็เตรียมจะ go inter ไปแล้วแต่ว่าวันนี้ก็แบบมามาช่วยแบบเอ่อ
โอ้ขอบคุณครับ
support หนิงมาช่วยแบบคิดช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ คือจะบอกว่าจริงๆต้องมั่นใจก่อนครับว่าสินค้าดีจริงๆ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีโปรไฟล์หลายอย่าง เราทำธุรกิจหลายอย่าง ถ้าสมมติว่าเราตัดสินใจรับอะไรที่เป็นพรีเซนเตอร์แล้วสินค้าไม่ได้คุณภาพเนี่ย
ใช
คือ่มันก็จะเสียแบบเป็นระเป็นระนาบเลย มันก็จะแบบว่าเหมือนแบบโดมิโนล้มๆล้มๆเลย
อืม
แต่ว่าสินค้าดีมันก็ช่วยกันฉุดทำให้เราเนี่ยพุ่งไปพร้อม่กัน
ใช
ค่ะ
แล้วก็เราเชื่อมั่นนะครับในตัว Detox ตัวเนี้ยเป็นคลอโรฟิลที่มันมีความดีท็อกด้วยมันไม่ใช่แค่คลอโรฟิลปกติทั่วไปนะครับเพราะว่าเขามีงานวิจัยรับรอง
ค่ะ ใช
คือมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ
่
ใครจะทำ product อะไรก็ได้ มันมีการรับรองจากแพทย์ การรับรองจากแบบว่า โอ้โห สถาบันต่างๆ เยอะแยะมากมายครับ
จริงๆพรีเซนเตอร์อีกคนนึงคุณหมอของขวัญนะคะ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ แต่เพิ่งคลอดน้อง หมอก็เลยบอกว่า
เพิ่งคลอดน้อง
มาไม่ได้เลี่ยงเลี่ยง่เลี่ยงแหล่งชุมชนนิดนึง
ใช
อะไรอย่างนี้อ่า
<laughs> ครับ
คุณหมอก็การันตี
นั่นแหละค่ะ จริงๆก็คืออย่างที่น้องฉัตรบอกแหละว่าเราอ่ะเรามีเรามีหมวกหลายๆหมวกเนอะเอ่อแล้วก็ณวันนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเราทำงานเป็นแค่ดาราเป็นแค่พิธีกรมันมันความน่าเชื่อถือเป็นเรื่องสำคัญแล้วสมัยนี้เนี่ยหนิงต้องเราต้องยอมรับว่าผู้บริโภคอ่ะเขาไม่ได้เราพูดอะไรดีๆแล้ว
ถูกต้อง
แล้วเขาก็เชื่อเราของมันต้องดีจริงๆแล้วมันคือ
ใช่
long term ระยะยาวที่เราจะที่เราจะมีความมั่นคงในระยะยาวทั้งตัวเราและตัวทีมงานตัวทุกๆคนแล้วก็คนที่ทานไปเขาก็ต้องเห็นผลด้วยเช่นกันค่ะ
ถูก ใช่ครับ ถูกต้อง
รสชาติหนิงอ่ะคนอื่นอ่ะกลัวว่าแบบคลอโรฟิลจะเหม็นเขียวจะกิน
จะเหม็นเขียว
เขียวไหม
ยาก
จะกินยากไหม
เออใช่ใช่
จะหยีหรือเปล่า
หอม หอมมากหอมเมลอนกลิ่นเป็นเมลอนแล้วทานแบบทานง่ายมาก
ทานง่าย สำหรับคนที่แบบว่าดื่มน้ำน้อยรู้สึกดื่มน้ำเยอะๆแล้วแบบว่าเหมือนจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยดื่ม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
น้ำมากไม่ได้ ดื่มตัวนี้แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยฉันดื่มน้ำได้เยอะขึ้น
ค่ะ
เอาง่ายๆอ่ะน้องลูกสาวบูด้าปกติเป็นคนที่แบบกินยากมากอร่อยไหมคะ
เดี๋ยวตอนนี้หนิงสัมภาษณ์
อร่อยค่ะ
คือเด็กก็ทานได้ใช่ไหม
ทานได้ค่ะแต่เด็กทานแค่ครึ่งซอง
ค่ะ ตอนนี้ก็คือมีตัวแทนจำหน่ายของ โอ ซี นะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ ก็ฝากตัวแทนจำหน่ายด้วย และที่สำคัญในเรื่องของตัวแทนจำหน่ายเวลาเราจะเราเราจะซื้อเราก็ขอดูบัตรเขานิดนึงเรา
ดูบัตรตัวแทนนิดนึง
ดูบัตรตัวแทนนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้ก็จัดจำหน่ายทั่วประเทศ แต่ว่าตอนนี้ของขาดตลาดนิดนึง เพราะว่า
ของขาดตลาดแล้วค่ะ
ล็อตล็อตแรกออกมาก็หมดเกลี้ยงเรียบร้อยค่ะ
หมดหมดตั้งแต่ก่อนเปิดตัวอีกค่ะตอนนี้หมดไปแล้วห้าหมื่นกล่อง
ค่ะก็
ใช่
ฝากแบบว่ารอนิดนึงแล้วหนิงเชื่อว่า อะไรหลายๆอย่างเนี่ยสุขภาพเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากคือถ้าสุขภาพเราไม่ดีอ่ะมันจะไม่มีอะไรที่ให้เรามีแรงที่จะขับ
ใช่ครับ
ใช
เคลื่อนไปทำอย่าง
่
ถูกต้องครับ
อื่นเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าพี่หนิงเป็นคนพูดตลอดครับว่าทำงานเนี่ยอย่าทำงานแต่หาเงินอย่างเดียวต้องดูแลสุขภาพด้วยแล้วเรารู้สึกว่าการลงทุนกับตัวเองมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าและที่สำคัญคือเราคุยกับทีมผู้บริหารน่ะจริงๆ
ค่ะ ใช่
Product ตัวเนี้ยแล้วก็รวมถึงพี่หนิงเนี่ยทำมาเพื่ออยากจะช่วยคนอยากจะให้คนที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องภาวะความเครียดซึ่งจริงๆระบบความเครียดอ่ะมันมาจากการที่เราไม่ได้ขับถ่ายมันเลยทำให้อารมณ์เสียหงุดหงิดหรือบางคนก็อาจจะนำไปสู่ความเป็นโรคซึมเศร้าถ้าเกิดเราอ่ะมีการที่แบบว่าเฮ้ยมีการดีท็อกซ์หรือมีการขับถ่ายที่ดีอ่ะมันจะทำให้อารมณ์เราดีครับ
อือฮึ